จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี เสนอ เรื่อง ท่องเที่ยวเมืองเก่า เล่าเรื่องเมืองกาญจน์ เสน่ห์แคว้นโบราณ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย แคว้นโบราณ ด่านเจดีย์มณีเมืองกาญจน์ สะพานข้ามแม่น้ำแคว แหล่งแร่น้ำตก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะ น้องก็ต้องขอแนะนำตัวก่อน น้องนั้นมีชื่อว่า น้องทองโยะเป็นสาวที่สวยที่สุดในที่แห่งนี้ เมื่อชายหนุ่มคนใดที่พบเห็นน้องนะคะ ก็ต้องร้องว่า โอเค number one <laughs> ที่มาของชื่อน้องนะคะ มาจากขนมทองโยะ ขนมทองโยะเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวกะเหรี่ยง จัดเป็นประเภทของหวานหรือของว่าง ที่ขึ้นชื่อของอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าหมี่สิ แปลว่าข้าวบด ข้าวบดนั้นเป็นขนมพื้นบ้านของชาวกะเหรี่ยง ที่ทำจากข้าวเหนียวนึ่ง งาคั่ว และเกลือโขลกรวมกันนั่นเองค่ะ จากคำขวัญที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น คุณผู้ชมผู้ฟังเคยได้ยินได้ฟังไหมคะ ว่าเป็นคำขวัญของจังหวัดใด ติ๊กตอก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 น้องทองโยะขอเฉลยเลยแล้วกันนะคะคำขวัญนนี้เป็นคำขวัญของจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรีของน้องนะคะ นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประเพณีและวัฒนธรรม ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของภาคตะวันตกอีกด้วย หากจะกล่าวถึงประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเมืองกาญนั้น ก็มีมากมาย ให้น้องทองโยะเล่าทั้งวันก็คงยังไม่หมดนะคะ จังหวัดกาญจนบุรี แบ่งเขตการปกครองส่วนภูมิภาคออกเป็น 13 อำเภอ ดังนี้ อำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอไทรโยค อำเภอบ่อพลอย อำเภอศรีสวัสดิ์ อำเภอท่ามะกา อำเภอท่าม่วง อำเภอทองผาภูมิ อำเภอสังขละบุรี อำเภอพนมทวน อำเภอเลาขวัญ อำเภอด่านมะขามเตี้ย อำเภอหนองปรือ และอำเภอห้วยกระเจานั่นเองค่ะ เอาล่ะ วันนี้น้องทองโยจะมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งถ้าโรคระบาดอย่างโควิด -19 เริ่มหายไป หรือทุเลาลงแล้วนั้น น้องทองโยคิดว่ากาญจนบุรีก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครหลายคนต้องการมาพักผ่อนหย่อนใจ จะท่องเที่ยวเรียนรู้วัฒนธรรมก็ได้ จะท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ก็ดี เอาเป็นว่าหมดยุคโควิดนี้ น้องทองโยยินดีต้อนรับนะคะ มาที่สถานที่ท่องเที่ยวแรกนี้นะคะ นับว่าเป็น signature ของจังหวัดกาญจนบุรีได้เลยค่ะ เพราะไม่ว่าชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่มาจังหวัดกาญนั้น จะต้องมาที่นี่เป็นที่แรกเลย นั่นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแคว สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ สร้างขึ้นในระหว่างสงครามโลกครั้งที่2เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟของกองทัพญี่ปุ่น จากสถานีชุมทางหนองปลาดุก อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ไปยันเมืองทันบุซายัต ประเทศพม่า ในระหว่างสงครามนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำแควถูกทหารสัมพันธมิตร โจมตีทางอากาศ โดยการทิ้งระเบิดอย่างหนัก จนสะพานหักท่อนกลาง ซึ่งต่อมาญี่ปุ่นยอมแพ้ในสงครามวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2488 เนื่องจากสหรัฐทิ้งระเบิดปรมาณูโจมตีเมืองฮิโรชิมากับเมืองนางาซากิทำให้มีผู้เสียชีวิตนับแสนราย และกล่าวกันว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้ญี่ปุ่นตัดสินใจประกาศยอมแพ้ในสงครามโลกครั้งที่2 นับว่าเป็นสถานที่น่าท่องเที่ยวมากเลยค่ะ ยังไงอย่าลืมมาแวะถ่ายรูปกันนะคะ รับรองว่าภาพที่ได้ต้องสุดปังแน่นอนค่ะ มาดูสถานที่ต่อมานะคะ น้องทองโยเอาใจนักท่องเที่ยวสายบุญ มาเที่ยวชมวัดในเมืองกาญจนบุรี จะมีวัดอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ วัดที่หนึ่งวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวง เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรี โดยนักท่องเที่ยวนะคะสามารถมาไหว้พระทำบุญ และกราบไหว้ขอพรจากหลวงปู่เปลี่ยน อดีตเจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงคราม ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรี นั่นเองค่ะ วัดที่สองวัดเทวสังฆารามพระอารามหลวง หรือวัดเหนือ เป็นอีกหนึ่งวัดเก่าแก่ของจังหวัดกาญจนบุรี และยังเป็นวัดบรรพชาของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 นักท่องเที่ยวสามารถแวะมากราบไหว้สักการะพระอัฐิของพระองค์ท่าน และเยี่ยมชมหอพระประวัติของพระองค์ท่านได้นะคะ วัดที่ 3 วัดเมตตาธรรมโพธิญาณ เป็นวัดจีนนิกายมหายาน เป็นวัดที่เหมาะกับการท่องเที่ยวและทำบุญ ดังนั้นสายบุญห้ามพลาดวัดนี้โดยเด็ดขาดนะคะ โดยตัววัดสร้างจากไม้ทั้งหลัง และแกะสลักลงสีแบบสถาปัตยกรรมจีนสวยงาม มีพระโพธิสัตว์กวนอิมพันกรองค์ใหญ่ แกะสลักจากไม้สูงถึง 12 เมตรด้วยกัน สวยงามน่าทึ่งเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ และมีเจ้าแม่กวนอิมที่แกะสลักจากไม้หอมปางต่างๆ อีกกว่า100 ปาง หากคุณผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีแล้ว อย่าลืมแวะมาวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะคะ วัดที่ 4 วัดถ้ำภูว่า วัดถ้ำภูว่าเป็นถ้ำที่มีลักษณะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ หน้าถ้ำจะมีปราสาทหินทราย เป็นรูปแบบของศิลปะของโบราณประยุกต์ ขนาดใหญ่สีน้ำตาลแดง มีลวดลายปราณีตสวยงาม บรรยากาศรอบๆวัดจะมีภูเขาและป่าไม้ล้อมรอบ มีความร่มรื่น สะอาดและสวยงาม น่าท่องเที่ยวน่าชมมากเลยแหละค่ะ วัดที่ 5 วัดถ้ำเสือ วัดถ้ำเสือตั้งอยู่อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เป็นวัดที่เก่าแก่และมีความวิจิตรงดงาม มีพระพุทธรูปปางประธานพรขนาดใหญ่ ประดิษฐานอยู่บนเนินเขา พร้อมด้วยพระอุโบสถอัฐมุขทรงไทย ประดับลวดลายสวยงาม และเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาท สูงใหญ่ดูโดดเด่นและสวยงามมาก จากเนินเขานะคะสามารถชมวิวทิวทัศน์ ทะเลสาบ และเขื่อนวชิราลงกรณ์โดยรอบได้ในมุมกว้างอีกด้วย วัดที่ 6 วัดถ้ำเขาน้อย วัดถ้ำเขาน้อยตั้งอยู่ใกล้กันกับวัดถ้ำเสือ เป็นวัดฝ่ายอนัมนิกาย ภายในวัดนั้นมีวิหารซึ่งด้านในมีรูปสมมุติองค์พระโพธิสัตว์ และรูปปั้น 18 อรหันต์ วิหารกลางซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระกวนอิมโพธิสัตว์ วิหารพระพุทธเจ้า 5 พระองค์ และเมื่อขึ้นไปชมพระเจดีย์คีรีบรมธาตุจะเห็นทิวทัศน์ได้แบบ 360 องศาเลยทีเดียว วัดที่ 7 วัดเขาสูงแจ่มฟ้า วัดเขาสูงแจ่มฟ้าตั้งอยู่บนจุดที่สูงที่สุดของอำเภอท่ามะกา ซึ่งในตอนนี้ได้สร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ขึ้นมา ให้นักท่องเที่ยวได้ไปเยี่ยมชมกัน นั่นก็คือเสาโทริอิสีแดงนั่นเอง โดยเสาโทริอิสีแดงนี้ ปกติเราจะพบเห็นได้ตามวัดดังๆของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งถือเป็นมุมยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวชาวไทย ชอบไปถ่ายรูปกันมากอีกด้วยล่ะค่ะ วัดที่ 8 วัดหินแท่นลำพาชี วัดหินแท่นลำพาชี ตั้งอยู่ในอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี เป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยงามของจังหวัดกาญจนบุรี มีอุโบสถบนสำเภาแก้วสีขาว ประดิษฐานอยู่บนเรือหงส์มีรูปปั้นของสมเด็จพระพุทธจารย์โตสีทอง องค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าของวัด วัดที่ 9 วัดทิพย์สุคนธาราม ตั้งอยู่ในอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรี บนเนื้อที่กว่า 300 ไร่ ซึ่งวัดนี้มีสิ่งที่โดดเด่นคือ พระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถ คันธารราชอนุสรณ์จัดสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในโอกาสที่ทรงมีพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ 84 พรรษา วัดที่ 10 วัดวังวิเวการาม วัดวังวิเวการามสร้างโดยพระราชอุดมมงคล หลวงพ่ออุตมะ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังเชื้อสายมอญ โดยได้รวบรวมชาวกะเหรี่ยง ชาวมอญ รวมทั้งชาวไทย ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี ช่วยกันก่อสร้างขึ้น สถานที่สำคัญภายในวัดนะคะ ประกอบด้วย ศาลาประดิษฐานสังขารหลวงพ่ออุตมะ ตั้งบรรจุสังขารของหลวงพ่อไว้ในปราสาทมอญสวยงาม วิหารพระพุทธรูปหินอ่อน ประดิษฐานพระพุทธรูปหินอ่อนปางมารวิชัย หนัก 9 ตัน หรือที่คนทั่วไปเรียกว่า หลวงพ่อขาว หรือหลวงพ่อหยกขาว และสุดท้ายนะคะ เจดีย์พุทธคยา หลวงพ่ออุตมะเป็นผู้คิดริเริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2521 โดยจำลองมาจากเจดีย์พุทธคยาที่ประเทศอินเดียนั่นเองค่ะ มาที่อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ ตั้งอยู่ในอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 641 ไร่ ประกอบด้วยเมืองสิงห์และปราสาทเมืองสิงห์ เมืองสิงห์เป็นเมืองโบราณที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำแควน้อย อันเป็นพื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ จึงทำให้มนุษย์เข้ามาอยู่อาศัยตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และมีพัฒนาการทางด้านวัฒนธรรมต่อเนื่องมาจนถึงสมัยประวัติศาสตร์ ดังปรากฏพบหลักฐานทางด้านโบราณคดีจำนวนมาก ทั้งสมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์ ที่สะท้อนให้เห็นอารยธรรมช่วงหนึ่งของมนุษย์ ซึ่งเคยมีบทบาทในดินแดนแถบจังหวัดกาญจนบุรี คือ โครงกระดูกมนุษย์และเครื่องมือเครื่องใช้ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์กำหนดอายุได้ประมาณ 2,000 ปีมาแล้ว พบบริเวณทางทิศใต้ของเมืองสิงห์ที่ติดกับแม่น้ำแควน้อย และหลักฐานในสมัยประวัติศาสตร์ อันเป็นช่วงเวลาที่มีการสร้างเมืองสิงห์ เช่น การมีผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือการสร้างศาสนสถานคือ สร้างปราสาทเมืองสิงห์ไว้กลางเมือง หรือการพบประติมากรรมหลายรูปแบบอันเป็นศิลปะแบบขอมสมัยบายน กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนปราสาทเมืองสิงห์เป็นโบราณสถานแห่งชาติตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 ก่อนจะบูรณะซ่อมแซมจนสามารถเปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการได้ ในวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2530 นั่นเองค่ะ มาที่หมู่บ้านอีต่อง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้วัฒนธรรมชุมชนพื้นบ้าน ชื่อหมู่บ้านอีต่อง มาจากคำว่าหมู่บ้านนัดเองต่อง ซึ่งนัดแปลว่าเทพเจ้า หรือเทวดา เองแปลว่าบ้าน ต่องแปลว่าภูเขา รวมกันแล้วจึงแปลได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่บนเขาเทวดา ต่อมาได้เรียกเพี้ยนเสียงกลายเป็นหมู่บ้านอีต่อง มาจนถึงทุกวันนี้ บริเวณหมู่บ้านเล็กๆที่มีบ่อน้ำอยู่กลางหมู่บ้าน มีน้ำอุปโภคบริโภคจากแหล่งน้ำธรรมชาติ มีตลาดสดและโรงเรียนอย่างละแห่ง ไม่มีร้านสะดวกซื้อ หรือสถาบันบันเทิงใดๆ บริเวณหมู่บ้านอีต่อง มีบริการที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว ทั้งเป็นแบบรีสอร์ทและโฮมสเตย์นอกจากวิถีชีวิตที่สงบเรียบง่ายและเป็นมิตรของชาวบ้านอีต่อง สภาพอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี เป็นเหมือนเสน่ห์ดึงดูดใจให้นักท่องเที่ยว อีกหนึ่งไฮไลท์ของหมู่บ้านอีต่องคือ การได้มากินปูทะเลและกุ้งสดจากฝั่งทะเลอันดามัน ที่มาจากฝั่งพม่า สดและมีราคาถูก นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จึงมาตามหาปูทะเลกินด้วยค่ะ มาที่ด่านเจดีย์3องค์กันนะคะ หากใครเคยดูภาพยนตร์ประวัติศาสตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จะต้องเคยได้ยินการกล่าวถึงด่านเจดีย์3องค์ บางคนอาจจะเคยไปเที่ยวหรือเดินทางผ่านมาแล้วก็ได้นะคะ พระเจดีย์3องค์ เดิมเป็นเพียงก้อนหินวางซ้อนๆกัน3กอง จึงเรียกที่แห่งนี้ว่าหิน3กอง เป็นที่สักการะของคนไทยโดยทั่วไป ที่จะเดินทางออกเขตแดนไทยเข้าสู่เขตแดนพม่าแต่ครั้งโบราณ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2432 พระศรีสุวรรณคีรี ท่าเจียงโปรยเสตพันธ์ เจ้าเมืองสังขละบุรี รวมกับราษฎรในพื้นที่ ก่อสร้างองค์เจดีย์ขึ้นบนหิน3กอง ซึ่งในปีพุทธศักราช 2546 กรมศิลปากรได้ดำเนินการขุดแต่งและพบฐานเจดีย์รูปทรงสี่เหลี่ยมที่ก่ออิฐอยู่ด้านใต้ ซึ่งสันนิษฐานว่ามีการสร้างเจดีย์องค์เดิมมาแล้วในสมัยกรุงศรีอยุธยากรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนพระเจดีย์3องค์ เป็นโบราณสถานของชาติในปีพุทธศักราช 2498 ด่านเจดีย์3องค์เป็นเขตสิ้นสุดชายแดนไทยด้านทิศตะวันตก ในอดีตเป็นช่องทางเดินทัพของไทยและพม่า นักท่องเที่ยวสามารถข้ามชายแดนเข้าไปชมตลาดพญาตองซูในเขตพม่า โดยติดต่อทำเอกสารหลักฐานได้ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองสังขบุรีค่ะ สถานที่สุดท้ายนะคะ เป็นสถานที่น่าสนใจมาก นอกจากจะมีทัศนียภาพที่สวยงาม และบรรยากาศที่ดีแล้วนั้น ยังมีประเพณีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่น่าสนใจ ซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวมอญในอำเภอสังขละบุรี ซึ่งควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบสานให้คงอยู่สืบไป สถานที่นี้นะคะคือสะพานมอญหรือสะพานอุตมานุสรณ์เป็นสะพานไม้ข้ามแม่น้ำซองกาเลียไปยังหมู่บ้านมอญถือเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย และเป็นอันดับ2ของโลก รองจากสะพานไม้อูเบงในพม่า และเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอสังขละบุรี เป็นสะพานแห่งศรัทธาที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของชุมชนที่อาศัยอยู่ในสังขละบุรี ทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวมาสัมผัสธรรมชาติ พร้อมๆกับการได้เห็นวิถีชีวิตชุมชนชาวมอญในแถบนี้ สิ่งที่ห้ามพลาดก็คือ การได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับสะพานมอญที่เสมือนเป็นสายใยวัฒนธรรมของชาวมอญและไทย ในดินแดนสุดขอบตะวันตกแห่งนี้ นั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรี จริงๆ ในเมืองกาญจนบุรียังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ที่น้องทองโยอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมรับฟัง เช่น น้ำตกเอราวัณ น้ำตกไซโยก สวนสัตว์ซาฟารีพาร์ค กองถ่ายพระนเรศวรมหาราช รวมไปถึงคาเฟ่สวยงามต่างๆ เอาเป็นว่าถ้าหลังจากโรคโควิดได้มลายหายไป ฝากสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรี ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ใครมาเที่ยวก็อย่าลืมถ่ายรูปลงโซเชียล แล้วสามารถติดแฮชแท็กน้องทองโยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี มาอวดรูปสวยๆได้นะคะ ตอนนี้น้องทองโยต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะท่านผู้ชม บ๊ายบาย